เป็นปลื้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เป็นอะไรจ้าโม
เล่นรถไฟ ตื่นเช้ามาก็เล่นรถไฟเลย โอ้วันนี้ปล่อยกี่ขบวนเนี่ย เอาแล้วรถไฟคันนั้นมานอนอยู่งั้นได้ไงลูก ไม่จับขึ้นเหรอ
มีรถไฟ ยังไง เอฟที่เดียว วันนี้เราจะเห็นทุกคนแล้ว โอ้ย มันบินได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วไปตัวนี้อ่ะ ทำไมรถจะตัวนี้มันไปอย่างเดียวทำไมเนี่ย
แล้วคันของเป็นปลื้มทำไมไม่เปิดถ่านนะครับ
แต่ว่า มันก็หยุดไป
อ่ารถไฟชนกันแล้ว คันนี้มีไฟด้วย โอ้ตรงนั้นมีเสียงด้วยเหรอ
เนาะ บอลแล้วแต่กันไม่ได้อยู่
โอ้มีเสียงด้วยอะ รถไฟขบวนเป็นปื้นยาวมากเลย
ไป
มาแล้วรถไฟมาแล้ว
ดิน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  ดินดิน
อ้าวไปแกล้งอ่ะ
อ้าว แต่ไม่ได้ไม่ย้อนหยบ
ไม่ล้มเลย
ไม่หยบอะไรนะ
อ่าเราจอดรถไฟไหมที่สถานี
注意くだ出発進行。アンパンマンステーション、アンパンマンステーションです。閉まるドアにご注意ください。
อ่าไป
出発進行。
เนี่ยมันมีสองดอกนะด้วยนะเนี่ย มัน ที่มัน เรียกว่าเนี่ยเลย ยาวมาก
โอ้ยาวแล้วมันจะไปได้ไหมเนาะ
ไปจิ
จะมีแรงไหมเนาะ
มันก็มีเยอะนี่เนี่ย
หลบเร็วรถไฟมาแล้ว โอ้โหไปได้ด้วยเหรอ ยาวมากเลยนะเนี่ย
มีกินน้ำมาดีหนูนี่
<laughs> แล้วใครแกล้งใครทำดินน้ำมัน เป็นปื้ม เอ้ยมันไปได้ไหมน่ะ
มันต้องเห็นอะไรอ๋ออีกนี้
มันไม่มีแรงแล้วเออมันติดอันนั้นของหนูอะไรลูกที่หนูหมุนไว้อะเออ
อ้าวโนโนโน
ติดแล้ว
โน โนเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินเดิน
โอ้โหคันนี้แรงมากๆเลยบรรทุกได้หนึ่งขบวนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขบวนเลยอ่ะโอ้โห คันนี้
เย็น ก็ต้องพักเจอต่อร้านใหม่เติมตัว
อ๋อจะจะเพิ่มรางเหรอะครับโอ้ยสถานีรถไฟนี่ เอาไปวางตรงไหน
วัน ชม ดิง จานจานนี้เหรอ
อ๋อวางตรงนี้เหรอ
ใช้ได้ ได้เหรอไปมันเดียวมาตอนนี้
โอ้โหรถไฟหนูแรงเยอะมากเลยอ่ะ จะขึ้นได้ไหมเนาะ
โอ้ แต่ตอนนี้ได้
โอ้โหดูดิสุดยอดจริงๆคันนี้พ่อยอมรับเลยอ่ะ
โอ้
ปกติรถไฟ Tomy นะครับเขาเล่นกันแค่ สามขบวนเนาะมีขบวนหน้าขบวนกลางและขบวนหลังแต่เป็นปื้มเขาชอบเล่นอย่างเงี้ยครับเขาจะเอาหลายๆคันมารวมกัน ชอบเล่นรถไฟยาวๆ แล้วดูดิแล้วที่เหลือเชื่อก็คือมันสามารถลากได้อะหัว เป็นถ่านแค่ สอง เอ นะครับไม่ใช่ถ่านก้อนใหญ่
กระดุม
คันสีชมพูไล่จี้ตูดแล้ว อ้าวรถไฟคว่ำแล้วเป็นปื้ม
สำคัญ
อ่าสีเลสแซงแล้ว
อันนี้ต้องตัวตรง
จอดเหรอจอดให้คนลงไง
ใช่ มันต้องต้องต่อยาวๆ
ต่อยาวๆอีกเพราะว่ายาวๆแล้วไปไม่น่าได้นะนะ
ได้เลยค่ะ ตี ตีตี
เติมพลัง
<laughs> หนูจะต่อยาวไปจากไหนอะลูก มันวิ่งไม่ได้นะ
ได้ดี
อุโมงค์อะ หนูยูด้วยหนูต้องช่วยยูด้วยอ้าว มันยาวเกิน
ไม่ได้
เพื่อมาเติมพลังก่อนอ้าวมีคนแกล้งรถไฟ
พี่ต้นมาจากของลูกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อ้ามปะ
<laughs> กินข้าวกับอะไรครับเนี่ย
ใส่ก็ไม่ดูหน่อย
เปิดคอมไม่ดูหน่อยคอมแบตหมด
เล่นก่อนลูกเล่นก่อน
อ้าว
คอมน้องแบตหมดอ่ะเมื่อคืนนะลูกน้องเล่นก่อนดีน้องเอารถไฟ เอารถไฟออกก่อนดีลูก <laughs> มีคนแกล้งรางรถไฟ อ้าว เจ้าหน้าที่ขวางทางรถไฟซะแล้ว อ้าว เจ้าที่หลบหน่อยครับ
เจ้าหน้าที่ลุกกันเร็วไอ้ปื้ม อ้าวปื้มทำแบบนั้นจะพังนะลูก เป็นปื้ม
คันสีเลสด้วย เปิดคันสีเลสด้วยลูก
รับพลังเร็วๆ เป็นพลังหน่อย
<laughs>
แล้วก็แบบก็มวย
แล้วเหลือใครยังไม่ได้กินเนี่ยพ่อต้นคนเดียว
เอาออกไปลูกรถไฟ ไปเลยลูก
แล้วเนี่ย
เอออย่าจับสิลูกเป็นปื้ม น่ะ ละดูนี่ละดูนี่ละ
นอนแอ่งแม้งเลยรถไฟเต็มไปหมดเลย <laughs> เล่นน้ำมันไปแล้ว เล่นรถไฟอยู่ไหม ถ้าไม่เล่นก็บ๊ายบายก่อนลูก
เล่น
เล่นเหรอ โอเคงั้นเล่นพ่อถ่ายคลิปต่อนะ แกล้งละแกล้งละขี้แกล้งละ
วิ่งแล้ว
บอกแม่เลยฟ้องแม่เลยขี้แกล้งรถไฟอ่ะ <laughs> อุโมงค์อุโมงค์
มันยัดได้ไงวะ
เนี่ย
มีฝัน
มันยัดไม่ได้
ข้อดีของของรถไฟ Tomy นะครับ มันเป็นแบบถ้าเป็นรถไฟที่ไม่ใช่ มีสวิตช์แบบเนี้ย เวลาเวลาเราไม่เปิดไม่เพย์อะ
เราต้องบินตุ้มต้มก่อน
ไม่เอานะครับมันจะลากมันจะลากให้อย่างนี้ไม่ได้ล้อจะฟรีไม่ได้
วัน
แต่เนี่ยพอเขาทำมาเป็นแบบ
เราต้องบินต้นต้น
ให้ล้อมันสามารถ
เราต้องบินต้นต้น
อิสระได้ตอนที่ว่าถึงเราจะไม่
รันได้ไป แล้วต้นปัง
ไม่เล่นอ่ะ มันจะทำให้เป็นเฟืองแบบอิสระครับ แล้วของเขาก็มีสองจังหวะ มีแบบธรรมดาความแรงก็กลางๆครับ แล้วก็มีแบบไฮ นี่ครับ แบบไฮก็จะแรงขึ้น เขาจะทำเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็หนักด้วยชัดเจน
ตัง ไม่ต้องนุ่มบินไป บาย
อ่ะปื้มจะพอแล้วใช่ไหมครับปื้มจะไม่เล่นแล้วนะโอเค วันนี้ก็ เป็นปื้มบ๊ายบายไปเพียงเท่านี้นะครับ